สวัสดีจ้า ช่องแม่นิวกกอกจ้า วันนี้มาเก็บเห็ด เห็ดขาวดินจ้า เนี่ย เก็บกับลูกสาวจ้า นี่ เจอไหมคุณลูก โอ้ ได้เยอะแยะเลย ได้หลายบ่
เห็นไหม
มีหลาย นี่ นี่ ลูกนี่ นี่ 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 ติ้ว มา คุณแม่เก็บ
ให้ยูเก็บให้ แล้วก็
เอาถุงตัวนี้มา คุณแม่จับนี่ มันเต็มแล้ว มันเต็มแล้ว นี่ เอาตัวนี้ใส่ถุงนี่ เอาใส่นี่ อย่าให้มันมุ่นเด้อ
ของเอ้ยพี่ ของพี่
เก็บสิลูกนี่
เก็บพี่ โอ้ย
เก็บเลยลูก
เก็บเดียว
เก็บไว้ไว้ นี่ นี่ลูก นี่ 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 เจอแล้วเนี่ย นี่ อันเด้ค่อยกองไว้หั่นน่ะ
อย่าไปเสื้อถุง เสื้อกระต้าน่ะ เสื้อกระต้าน่ะ
เออ เอาไว้ลูกนี่ ค่อยกองไว้นี่นะ นี่ นี่ หลายๆ นี่ เออ นี่ค่อยกองไว้นี่นะ
เอา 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 เอา
ค่อยกองไว้นี่
โอ้ย
นี่เห็ดเยอะๆ อ่ะ ลูกมาเก็บนี่ลูก นี่ นี่ นี่เห็ดนี่
เอาโทรศัพท์ไล่เขาเบิ่งเลย
เออ นี่
โอ้
นี่เห็ดนี่
ผู้ข่าวมาเลยนะ
เออ นั่นแหละ นี่น่ะ เก็บไว้ไว้ลูก เก็บไว้
มันละหมุน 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 หมุนเอาเสื้อถุงนี่นะ
เห็ดออกขนาดปีนี้นะ
นี่
เออ นั่นล่ะ ออกทั้งหมดแล้วเนาะเห็ดนี่
พี่เลาะมาพี่
เออ เดี๋ยวค่อยละเลาะไป
เอาเห็ดตาพ่อแล้วนี่
เก็บแล้วบ่ลูก มาพี้ นี่ นี่ เยอะแยะนี่ลูกนี่ นี่ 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 นิว นี่ นี่ นี่ลูกนี่ นี่ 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 เอาเก็บลูก เอาเก็บเอา
ทุกคน
เก็บเอา
อึบ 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 ออกได้ อึบ อึบ
นี่ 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 นี่
ว้าว
นี่ นี่ เร็วๆ นี่เก็บเอานี่ ดอกเล็กๆ นะ
ดอกเชีย
เก็บเอา ใส่ถุงยางนี่
นี่ไง ดอก
เก็บเอา น้อย เออ เก็บเอา
สีขาวๆ นี่
นี่ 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 เห็ดขาวดิน เอาเก็บเอา เก็บเอาไวๆ ลูก เก็บเอา มดกัดบ่ลูก
ใช่ นี่
เก็บเอา
นี่
มาพี้ มาพี้ นี่ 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 ดอกนี่ นี่ นี่
ว้าว
นี่ นิวเก็บไม่หมดเนี่ย นี่ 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 นิวเก็บไม่หมดเนี่ย ดอกนี่ ดอกจุ่มๆ นี่
ดอกจุ่มๆ
เก็บไวๆ เก็บไวๆ
ไหน
มา มา มานำแม่มา นี่ นี่ แม่พาเก็บเห็ดนี่ นี่ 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 หาเบิ่ง
นี่ไง
เก็บเบิ่ง ดอกน้อยๆ นี่ก็เก็บเอา
ดอกสี
นี่ดอกน้อยๆ นี่
ไหน
ในดอกนี่ ดอกน้อยๆ นี่ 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 นี่
ไหน
นี่ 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 นี่
โอ้ย มีหลายเยอะแยะ นี่
เก็บเอา
มีหลายด้วย
เก็บเอาไวๆ
นี่
เก็บ เก็บ นี่ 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 เอาแม่ เก็บไวๆ ลูก เก็บไวๆ เก็บเร็วๆ ลูก มา นี่ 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 ขาวๆ นี่ๆ
ขาว
สองดอกสามดอกนี่
เที่ยวเวน
นี่ เอาออก ขยะนี่ กิ่งใบไม้นี่ เอานี่ เก็บเอานี่ เก็บไวๆ
สองดอก
นี่ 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 อันนี้พร้อม นี่ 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 น้อยนี่ นี่ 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 เก็บเอาเร็วๆ เก็บเอาใส่ถุงยางเร็วๆ
เห็นไหมเนี่ย ดอกสีขาวๆ
เก็บเอา
ได้ไง
นี่ นี่ นี่
โอเค
เก็บที่ เก็บเอา ของคุณแม่ก็ได้เยอะเลยเนี่ย
ของนิวเขาได้หมดแล้ว ของนิวเขาได้หมดแล้ว เอ๊ะ ไป
นี่ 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 หาเบิ่ง
นี่ไง
ไหน ตัวไหน นี่ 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 ลูกนี่ นี่ นี่ สองดอกนี่ ดอกนี้กับดอกนี้ ดอกใหญ่ๆ นี่ ดอกนี้ เอาเก็บเอาดอกนี้
อันนี้ก็คือดอกที่
เก็บเอา ดอกนั้น ดอกนั้น
ทิกกี้
เก็บไว้ อย่าให้มันมุ่นเด้อ
โอเค
นี่ ดอกตรงนี้มา ดอกนี้ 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 นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ นี่ลูก นี่ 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 เก็บเอา นี่ ปืนเอา นี่ ปืนเอา เอาไว้ ดอกตรงนี้ด้วยนี่ นี่ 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 นี่ลูกนี่ นี่ นี่
มีอะไรด้วย
นี่ เก็บเอา
อุ๊ย
จับดีๆ ไป มาพี่ ตามหลังคุณแม่ นี่ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ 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 ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ นี่ เก็บเอานี่
เอาทางเดียว
นี่ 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 ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ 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 ดอกนี้ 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 สองดอกคุณ สองดอกใหญ่นะ
นี่ ใหญ่
เออ เออ เอาไหม เก็บเอาลูก
ดอกขี อะไร
เออ ทิ้ง ทิ้งนั่น
อุ้ย อันนี้ค่ะ
นี่มาเก็บดอกนี้นี่
ดอกไหน
ดอกนี้
นี่ ดอกสีขาวๆ เว้ย อันนี้ลูกมัน โอเค ได้ของนิวแล้ว
ของนิว มาสิ ของนิว
กัดนี่ของฉัน
มาพี้ มาพี้ ยุงสิกัด มาพี้ลูก มาพี้ อย่าให้มันล้ม อย่าให้มันล้ม มาพี้ มาพี้
ได้แต่ควาย วันนี้คะ ดูไม่เห็นเก็บพี ไป
ดู
เรากลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้าน หาอีกก่อน เยอะแยะ
เหรอ
หาลงหลุมพุ้น
ไม่หาหรอก หาทางเทิง
หาทางเทิงก็หาทางหลุม
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า